ดีค่ะวันนี้เราก็จะเป็นสลามกันเลยนะสลามที่เราชาที่เราทำไว้เมื่อตอนเช้านะ ก็น้องก็จะทำกันอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวเราให้ทุกคนดูนะคะ ว่าน้องจะเป็นยังไง มันคงจะยังเล่นได้อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ คือตอนแรกนะคะน้องก็คือเล่นได้กันอย่างปกติมาก แล้วก็คือเปิดมาน้องก็คือ หน้าตามอยู่อย่างนี้เลย อันนี้คือเราไม่ได้ทำเองนะ คือก็คือเพื่อนเรานะ จากโรงเรียนก็คือเอามาให้ค่ะ นะ แล้วไอ้สลับตัวนี้ก็คือแบบว่ายืดได้ดีมากเลยนะ ก็คือ มีความยืดหยุ่นนิดนึงนะ ก็คือยืดไม่ค่อยได้มากนะคะ เราก็คือ เดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำมันทาผิวมานะคะ แล้วก็เอามาผสมกับ สลามของเรานั่นเองค่ะ ถ้าเราเอามาผสมกันเสร็จ แล้วนะคะ ก็คือจะได้แบบเป็นสลามที่แบบไม่ติดมือ ข้างในก็คือจะมีน้ำหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะไปเอา ไอ้นุ่มมาเลยนะ ก็มีกากเพชรด้วย จะเป็นแบบเป็นอันเนี้ยเป็นดาวอ่ะทุกคน ใส่ลงไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปเอา น้ำมันทาผิวมากัน อ่ะ อยู่ตรงนี้เองค่ะ ไอตัวนี้เป็นตุ๊กตานะ มามาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคน เราจะได้สลามเปล่า นะ ได้นะทุกคนแล้วเรา ก็จะเอาไปใส่กันเลยนะ นี่ ก็จะทำอย่างนี้กันแล้วนะ ทำไงต่อ แล้วก็ทำยังไงอะ ไม่รู้แด้ทำยังไง ก็เราก็คือนวดนวดให้เข้ากันเลยนะ ก็จะหนืดหนืดไปหน่อยนะคะ หนืดนิดนึงนะ แต่ก็ยังได้อยู่ค่ะ หนืดมาก คือไม่หนืดนิดนึงแล้วแล้วก็คือแบบมากเลยมาก มากมากเลยอะแบบ หนืดหนืดหนัดหนัดหนาหนาทุกคน แต่ชาตินี้ไม่ได้เป็นโทรศัพท์ก็คือจะ ยิ่งงอยิ่งงอจะตายอยู่นะ นี่ทุกคนน้องจะได้หรือเปล่าคอมเมนต์มาให้เราหน่อยนะ ช่วยโหวตให้เราหน่อยนะว่าน้องจะได้หรือเปล่านะ คือตอนนี้ก็คือติดมือเราเยอะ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  นางก็คือแบบไม่จับตัวกันแล้วเนี่ยเราจะไปเอาแป้งไปใส่ให้ต่อนะคะ ไปทำแป้งมาใส่ให้น้องนะ เพื่อนน้องจะต้องทานแป้ง เราว่าน้องต้องการแป้งต้องการอะไรนี่แหละทุกคน เพราะว่าตอนนี้น้องก็คือไม่จับตัวกันมากเลยนะ คือแบบเหลวอยู่อะทุกคน น้องเดี๋ยวเราจะเทแป้งเข้าไปเป็นแป้งเต่านะ ที่เอาไว้ทาจักรเรอะค่ะ ก็ คนให้เข้ากันเลยนะ โอ้ยมีผมติดมันด้วยเอ้ยเหี้ย โว้ยสกปรกอ่ะ อีโอ้โอ้ โอ้ยไม่ออก อีดูดูดูดิทุกคน มีติดมือมานิดนึงเลย อีแหวกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ดูติดตีนฉันด้วยอ๋อ ตายแล้วเรื่องมากจริง เราสรุปว่าจะได้ไหมทุกคน จะได้ไหมคะแป้งเต่านี่ก็แป้งในนี้ก็จะหมดไปแล้ว หมดไปหนึ่งกระป๋องเนี่ย ทุกคนน้องเลอะเทอะเละเทะไปหมด เละเทะเลอะเทอะไปแล้วนะ ไปแล้วนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าได้นะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปให้อีกจุดหนึ่งนะ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะลองทำกันใหม่นะคะ ว่าคืนนี้แค่เป็นการแสดงปาก จะลองข่าวจริงๆกันนะ เรานะคะ คราวนี้ก็จะเป็นจริงๆของเรากันแล้วนะคะ ก็จะแบบใส่แป้งลองใส่แป้งให้มันแน่นอนไปเลยนะคะ ว่าน้องจะจับตัวคลายกันหรือเปล่า ก็คือแบบ แต่ทุกคนจะรู้นะคะว่าไม่ได้ทำเองก็คือแค่เพื่อนให้มานะแต่ว่าตอนนี้มันคือไม่จับตัวกันเราก็เลยทำเองเป็น เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในนี้กันก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ไปล้างมือกันก่อนแล้วเดี๋ยวเอาแป้งใส่มากัน มาแล้วค่ะมาแล้วขอโทษขออภัยนะคะ มาช้าไปหน่อยนะคะ ก็คือเราก็แบบสลามนะคะเอาไปใส่ในนี้แล้วนะคือโอ้โห เหนียวมากเหนียวมากเลยอะทุกคน เหนียวก็แบบว่าโอ้อยู่ในน้ำแล้วมันเหนียว ก็ใส่แป้งไปนะโอ้โหหลายช้อนมาก มากมากก็คือหนึ่งช้อนอยู่นะไม่ใช่หลายช้อนนะคะแต่ว่าแบบว่าเราก็คือแบบใส่แป้งไปเยอะอะทุกคนเปลืองแป้งอะทุกคน คงไม่เป็นสลามมากๆแล้วว่า สลามของเราสูตรนี้จะไหวไหมเนี่ยทุกคน ต้องได้ซื้อแป้งกระป๋องใหม่อีกวันเดียวไม่ว่าหมดหมดหมด นี่เหมือนได้แล้วนะ ก็จะได้แล้วแหละทุกคนแต่ว่ามันไม่ยืดแล้วว่าคราวเนี้ย เขาจะแบบเหมือนแบบว่ามันจะแบบมันๆนิดๆนะคะ นี่ ก็จะได้อย่างนี้นะไม่ยืดแล้วค่ะ เราจะใส่ ใส่แป้งมาอีกทีนะคะ ขออภัยนะ ทุกคนคือมันเสียงดัง พี่เราทำอะทุกคน ขออภัยนะ นู่นพี่เราขึ้นไปเล่นด้านบนแล้วนู่น เราก็จะแบบ ทำไอ้นี้กันหน่อยนะ นี่ค่ะ ทุกคน จะอยู่แบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันไม่เป็นแล้วอะเราก็จะแบบ เพิ่มความจะความแน่ใจสักหน่อยนะ คือในการใส่อันนี้ไปด้วย ใส่น้ำมันไปแล้วนะ ใส่น้ำมันทับผิวไปแล้วค่ะ จะมีฝาบีบนะทุกคนแต่ว่าเราทำพังไปแล้ว มันก็เลยไม่มีฝาบีบแล้ว เทมาเลย เทได้ไหม เทไม่ได้ทุกคน เขายัดเข้าไป ยัดเข้าไปเรื่อยๆเลย มันจะเป็นไหมคะ แม่งท้อเลยนะ ท้อมาก ดูคือเราคิดถึงสลามที่ตอนที่เรายังไม่มา ทำเองอย่างเงี้ยทุกคน ทุกคนสลามเราได้ไหมคะ เสียใจมากทุกคนที่สลามของเราก็คือแบบ ไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จตามที่หวังไว้อะ นี่อะค่ะเออแต่ก็ได้อยู่นะ แต่ว่ามันไม่ยืดเลยอะค่ะ ก็คือสลามเก่าก็คือยืดหยุ่นดีนะคะ นี่คือสลามเก่าของเรามันจะยืดนิดๆแต่นี่คือแบบใส่ไปไปสลามใหม่ แต่ก็ได้อยู่นะ ก็คือขยำได้อยู่แต่ว่ายืดไม่ได้ เรื่องยืดที่ไม่ต้องยืดนะคะ แค่ให้เป็นสลามก็พอค่ะ สลามมันจะเหนียวติดมือ สลามจะแบบไม่เหนียวอะ ไม่เหนียวไม่ติดมือนะคะ แต่ว่าแบบ จะบีบได้นิดหน่อยนะคะ นี่นะคะแล้วก็แบบ ฉีดอย่างนี้ ดูดีทุกคนน้องก็คือแบบมีน้ำมันทาผิวอยู่ด้วยนะ น้ำมันทาผิว สูตรไหนชนิดไหนก็ได้นะคะ เป็นน้ำมันทาผิวแบบที่ไม่เหมือนของเราก็ได้ น้ำมันทาผิวขวด ยังไงก็ได้อะค่ะ ประเภทไหนก็ได้ได้หมดนะคะ ประเภท ประเภทก็คือได้หมดนะ นี่แต่ว่ามันไม่ยืดอะค่ะ เสียดาย เสียดายนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นสลามที่แบบว่า โหไม่มันไม่ยืดเลย ก็เป็นสลามอยู่ ไม่เป็นแล้วแหละ ทำยังไงดีอะทุกคน เสียดายน้องมาก แล้วก็ล้างมือมาแล้ว แล้วก็แบบทำให้มือเลอะไปอีกอะ โอ้ ก็คือคราวนี้ก็คือแบบยืดหยุ่นอะไรไม่ได้แล้ว มีอันนี้อยู่ด้านในด้วยผมอะทุกคน แล้วพอแบบ มันเป็นกากเพชรของเราอะทุกคน กากเพชรของเราก็คืออยู่ในนี้ ก็คือหาไม่เจอไปแล้วนะคะ กากเพชรสุดที่รักของเรา กากเพชรเพื่อนเลยนะ ซื้อมาสองร้อยเอง คือแพงมากอะคนอย่างเราจะแบบว่าบอกว่าสองร้อยแพงเพราะว่า คนจนเหลือเกิน บ้านก็คือไม่ค่อยจนเท่าไหร่นะคะ ถ้าจนที่สุดก็คือบ้านมีขี้ไก่ บ้านเรามีขี้ไก่นะ แต่ว่ามันต้องเป็นบ้านร้างนะ ที่บ้านร้าง นั้นนะ บ้านก็บ้านหลังเล็กๆ บ้านของเรามีสองชั้นเองนะ สองชั้นชั้นบนขึ้นไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ให้ขึ้นเฉพาะตอนที่จะไปนอนเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เราขึ้นได้นะ ไม่ใช่ขึ้นไม่ได้ค่ะ ขึ้นไปนอนก็คือขึ้นได้นะคะ ล้อเล่นค่ะ ถ้าขึ้นไม่ไม่ไปขึ้นนอนนะคะ ก็คือขึ้นได้นะ แต่ว่าคือเราอยากเล่นได้ชั้นล่างมากๆเลยนะ เพราะว่าชั้นล่างชั้นบนนะเอาไปทำสลามไม่ได้ค่ะ ชั้นบนก็คือโดยเฉพาะที่สลามไม่ใช้แป้งนะทุกคน โดยเฉพาะที่เป็นสลามสลามที่ไม่ยืดอะค่ะ คือทำทำไม่ได้ค่ะ จะเป็นสลามที่ยืดเท่านั้น จะทำได้ด้านบนนะคะ ก็คือไม่ยืดแล้วนะทุกคน เสียดายน้องมากเลยอะไม่ยืดแล้วอะ แต่ก็ยังเป็นสลามได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ได้ได้อยู่ได้ไงอะ ไม่ได้ดูดิ น้องไม่เป็นเลยอะทุกคน เฮ้ย ทำยังไงถึงจะให้น้องเป็นสลามได้อะทุกคน ถามกันมาก ทำยังไงถึงให้น้องเป็นสลามได้ ทุกคนจะทำยังไงกันดี คือผลนี้ก็คือไม่ได้นะไม่น่าทำเลยอะ ไม่น่าทำเลยปิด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 คลิปได้แล้ว ปิดคลิปแล้วนะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ ตอนนี้เราต้องเคลียร์ที่นอนก่อน เพราะว่าตอนนี้เราก็เอาไม้กวาดมากวาดเลย เอาไอ้นุ่งเอาไอ้นี่เยอะแยะไปหมดเลย แล้วเธอะนะตอนนี้ก็คือ โดยเฉพาะตอนนี้ค่ะที่เราเธออยู่ที่สุด อ่า เพราะเธอมากตอนนี้ บ๊ายบายนะคะหยุดคลิปกันก่อน